สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ แบมแบมGOT7และซานดาร่าค่ะ ได้รับเลือกให้เป็น MC สำหรับงาน 2021 Asia Song Festival นะคะ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 5 ตุลาคมถึง 9 ตุลาคมนี้นะคะ โดยเทศกาลดนตรีที่จะจัดขึ้นที่คยองจูนะคะ และก็คยองซังบุกดูนะคะ และจะมีการสตรีมออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ Asia Song Festival นะคะ ช่อง YouTube อย่างเป็นทางการของพวกเขานะคะ ก็ได้แก่ช่อง YouTube ของ SBS นะคะ The K-pop และ V Live ของ Naver ค่ะ สำหรับคอนเสิร์ตหลักนั้นนะคะ นักร้องจากญี่ปุ่น อินโดนีเซีย มาเลเซีย เวียดนาม และไทยนะคะ จะแสดงบนเวทีด้วยนะคะ โดยมีฉากหลังเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามของเกาหลีใต้นะคะ 2021 Asia Song Festival นะคะ จะมีซานดาร่าและแบมแบมเป็น MC หลักนะคะ โดยซานดาร่าและแบมแบมนะคะ เพิ่งจะกลายเป็นเพื่อนร่วมค่ายนะคะที่ Orbis Company นะคะ หลายคนก็ตั้งตารอเคมีบนเวทีของเพื่อนร่วมค่ายซานดาร่าและแบมแบมนะคะ ที่จะแสดงที่งาน 2021 Asia Song Festival นะคะ เราแฟนคลับนะคะก็มารอรับชมนะคะ รายชื่อศิลปินที่จะเข้าร่วมในงานนี้เพิ่มเติมนะจ๊ะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก brighttv.co.th ด้วยนะคะ ฝากคุณผู้ชมนะคะ กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ